เตือนฝนตกหนักต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคอีสาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ข้อมูลพยากรณ์อากาศกลางสหภาพยุโรปและสหรัฐกองทัพเรือตรวจจับพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้ วันนี้พายุไต้ฝุ่นโนรู ระดับสี่ความเร็วลมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศ เวียดนามดานัง ก่อนเคลื่อนที่เข้าปกคลุมภาคอีสาน วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลกระทบต่อประเทศไทย พายุไต้ฝุ่น โนรูดังกล่าวจะเคลื่อนที่จากมหาสมุทรแปซิฟิก วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นฝั่งตอนกลาง ประเทศเวียดนาม วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าปกคลุมจอ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร และมีผลกระทบต่อภาคอีสาน ทุกจังหวัด ตามลำดับรัศมีของพายุดังกล่าว ขอให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนติดลำธารห้วย เชิงเขา เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากจากปริมาณน้ำฝนสะสมด้วย รวมไปถึงสถานที่ระบายน้ำที่ไม่พร้อม อาจมีน้ำท่วมขังได้ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ เคลื่อนที่เข้าปกคลุมภาคอีสาน ในช่วงปลายเดือนตลอดเวลา ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่ติดตามการอัปเดตในครั้งต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า